สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Pick a Deck ของค่ำคืนนี้นะคะ หัวข้อวันนี้ที่พี่จะมาทำให้ เล่นกันนะคะ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วการเงิน อันนี้เน้นเลยนะ เน้นไปที่งานและเงินนะคะ ซึ่งพี่เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญกับตัวเรามาตลอดนั่นแหละ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาสถานการณ์แบบนี้สำคัญมากนะคะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นก็จึงเกิดคลิปนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ มีไพ่มาให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ 1 2 3 จะสามารถเลือกจากตรงตำแหน่งก็ได้นะ หรือว่าจะเลือกจากตัวไพ่แนะนำก็ได้นะคะ นี้ไพ่แนะนำใบแรก ถ้าดึงดูดก็เลือกใบนี้ได้เลย นะคะ ไพ่แนะนำใบที่ 2 ซึ่งคุณไม่ต้องกลัว เพราะทุกหน้าไพ่ในคำแนะนำที่มันเกิดขึ้นสำหรับเนี้ย Oracle Set เนี้ยคือดีทุกใบ นะ อันดับ 3 คือ Power นะ 3 กองนะคะ ดึงดูดอันไหนเลือกอันนั้นได้เลยนะจ๊ะ โอเค พี่เชื่อว่าน่าจะเลือกกันได้ละ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันกับไพ่กองที่ 1 นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยสำหรับการเข้ามารับชมนะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันกับกองที่ 1 ก่อนนะคะ ไปดูพลังงานตัวคุณก่อน ขอไพ่ให้คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ตอนนี้ ตัวคุณเป็นยังไงอยู่ ขอไพ่พลังงานหลักของตัวคุณก่อน เช็คพลังงานกันก่อนนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นของคุณหรือเปล่านะ กองนี้เป็นของคุณหรือเปล่านะ ขอไพ่ก่อนนะคะ 8 เหรียญ ตัวคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ มังกรพฤษภกัน หรือว่าอยู่ในช่วงการทำงานที่ มีงานมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ แต่งานของคุณมันไม่เหมือนคนอื่น งานของคุณมันไม่ใช่งานแบบทั่วๆไป เป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถใช้ความประณีตลงใจกับการทำงาน แต่สิ่งที่ดีในหน้าไพ่ใบนี้คืออย่างน้อยๆอ่ะไม่ว่าง เป็นภาวะคนไม่ใช่คนว่างงาน เป็นภาวะคนที่ยังสามารถหางานหาเงินได้ในเวลานี้ แล้วก็เป็นอาชีพที่ใช้ความสามารถพิเศษใช้ skill พิเศษ ด้วยนะคะในการทำงานหาเงิน ขอดูตัวคุณหน่อยไพ่ว่ายังไงบ้างสถานการณ์ในเวลานี้ตอนนี้ นะคะ ตัวคุณคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะจ๊ะ มีไพ่3ดาบเกิดขึ้น กองนี้เงินดีแต่รักร้าวเหรอ <laughs> มี3ดาบมี High Priestess มีไพ่ Hanged Man มีไพ่ Hermit หน้าไพ่คุณมี เหมือน หน้าที่การงานในเวลานี้มันดีแล้ว แต่มันสวนทางกับ ปมในใจนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ผ่านความอึดอัดเรื่องความสัมพันธ์มา บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไปซ้อนนะคะ แต่บางท่านเนี่ยเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่อยู่มานานแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้เปิดเผยนะคะ ไม่ได้บอกกันสักทีว่าสรุปเราเป็นอะไรกัน เรารักกันยังไง เราเป็นยังไง แต่กองนี้พี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าสิ่งแน่ๆที่คุณเจอ คุณผ่านความเจ็บปวดมาจากคนที่คุณไว้ใจนะ คนที่คุณไว้ใจเคยสร้างบาดแผลให้คุณ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นคนรักก็ได้ อาจจะเป็นคนสนิท คนใกล้ตัวของคุณก็ได้ แล้วมันยังมีปมมีปัญหา สิ่งเหล่านั้นยังค้างคาอยู่ในชีวิตคุณอยู่ มันเลยทำให้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณในเวลาเนี้ย คุณไม่ทำแบบเต็มศักยภาพอ่ะ คุณทำเป็นสเกลเล็กๆอ่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ คุณทำเป็นสเกลเล็กๆ คุณทำเป็นอะไรที่แบบ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเงียบๆ ซึ่งส่วนหนึ่ง <coughs> พี่ไม่เป็นไรเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากปม <coughs> เรื่องราวที่มันเป็นประเด็นเรื่องเนี้ย ถ้าใครได้หน้าไพ่ประมาณนี้นะคะ เราไปต่อกันได้นะ อ่ะ เราไปดูกันนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องงานเรื่องเงิน ของคุณนะ คืออะไร พี่จะพยายามทำคลิปนี้ให้ได้ทุกเดือนนะ สำคัญนะคะ อยากให้เข้ามาฟังกัน ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังด้วย ก็จะได้นำไปปรับใช้ถ้าพลังงานตรงกับพวกเราอะเนาะ มีไพ่ The Moon นะคะ มีไพ่6ไม้ The Moon 6ไม้ มีไพ่6ดาบ 1ไม้ แนวโน้มดีนะ มีไพ่2ดาบ มีไพ่2ถ้วย หน้าไพ่ชัดเจนว่าเดี๋ยวคุณจะมีโอกาสเข้ามาเป็นงานใหม่ๆในชีวิตคุณนะคะ ซึ่งมันจะทำให้คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะรับโอกาสนั้นไว้ดีหรือเปล่า เอ๊ะ มัน work ไหม มันโอเคไหม มันเป็นงานที่มันเชื่อถือได้ไหม บอกได้เลยว่างานที่มาใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็นงานที่ใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ตัวเองซะหน่อยนะ แต่ถามว่ามันจะเป็นงานที่ดีไหม มันจะเป็นงานที่ดีแน่ๆ มันจะเป็นงานที่เติบโตได้ มันจะเป็นงานที่คุณจะสามารถใช้อ้างอิง แล้วถ้าใครเป็นคนที่มีกำลังมากพอที่เหมือนแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะ งานนี้มันจะมีศักยภาพเพียงพอที่จะช่วยในการดูแลส่วนตรงนั้นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ พี่มีความรู้สึกว่า พอมันเกิดความลังเลส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากงานใหม่งานที่ไม่คุ้นเคยถึงแม้ว่าคนที่เอามาหยิบยื่นมอบให้คุณน่ะคุณมีความรู้สึกดีกับเขานะมันไม่ได้หมายถึงว่าแบบความรู้สึกชอบเลยคุณมีความรู้สึกว่าสบายใจที่จะทำงานกับคนคนนี้สบายใจที่จะทำงานกับหน่วยงานนี้แต่ว่ามันก็ยังมีความคลางแคลงใจอยู่ในเนื้องานหรือในดีเทลของขอบเขตการทำงานหรืออะไรแบบนี้ แต่พี่มองว่า มันเป็นอะไรที่มันใหม่และมันสามารถทำได้ไหนไปดูซิแล้ว การเงินของคุณนะถ้าคุณได้รับงานนี้การเงินคุณจะเป็นยังไงขอดูหน่อยนะ มีไพ่5ดาบขึ้น5ดาบ The World ไพ่7 5ดาบ The World Death Emperor King ไม้ Knight ไม้เยี่ยมยอด มันจะเป็นอะไรที่เรียกว่าการเงินของคุณมันก็จะ ปัญหามันจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปนะคะปัญหาจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปเราจะเห็นได้เรื่อยๆว่าตราบใดที่คุณทำงานไหวอ่ะทำงานไหวมีความขยันในการทำงานน่ะเงินมันก็มาเหมือนจะเป็นลักษณะงานแบบ เป็นจ็อบแบบบางท่านน่ะเป็นงานใหม่งานใหม่เอี่ยมไปเลยถ้าตกงานอยู่ได้งานใหม่แต่ในคนที่มีงานทำอยู่แล้วมันจะมีงานเพิ่มอย่างที่พี่บอกอะนะ มีงานเพิ่มแล้วสิ่งที่คุณได้อะคือความขยันของคุณนะมันจะทำให้ตัวคุณน่ะ ได้งานเหมือนถ้าเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยค่ะจำนวนเงินมันก็มาตามความขยันของจำนวนงานที่ได้แล้วพี่ก็เห็นว่าเขาก็จะป้อนงานให้คุณเรื่อยๆอะนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเช่นการตามความขยันตามความกระตือรือร้นของตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทำเถอะนะคะโอกาสมันมาละโอกาสมันมาละนะคะไม่ต้องกลัวเลยคลิปนี้สั้นๆง่ายๆมาให้ get the point แล้วก็ไปลุยกันต่อนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะมีโอกาสที่ดีเข้ามามันอาจจะเกิดขึ้นภายในช่วงเดือนนี้หรือช่วงระยะเวลาที่คุณได้มาเห็นคลิปนี้ได้ นะคะหรือดีเลย์ได้ 1-3 เดือนว่าไปแล้วแต่ timing ของแต่ละคนแต่ให้รู้ไว้เถอะว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสแบบนี้เข้ามานะคะไพ่ abundance ขึ้นมาบอก All my needs are met above and beyond my greatest expectation นะคะในหน้าไพ่ใบนี้มันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยทำเคยสั่งสมมาณเวลานี้มันถึงเวลาที่คุณจะเก็บเกี่ยวมันแล้ว นะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาที่เขาเล็งเห็นที่คุณมีโอกาสมีความสามารถมันก็มาจากที่คุณ เป็นมืออาชีพนั่นแหละไพ่8เหรียญนั่นแหละ นะคะอะไรหลายๆอย่างมันก็มาจาก สถานการณ์ตรงนั้นแหละ นะคะรวมถึงแม้แต่ลูกค้าเก่าๆแม้แต่คนเก่าๆเจ้านายเก่าคนที่เคยประสานงานกับคุณคนที่เคยทำงานกับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะติดต่อมาด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะทำเถอะเหนื่อยเหนื่อยจริงไหมเหนื่อยแต่ทำเถอะนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ได้รู้ว่าบางครั้งชีวิตเรามันมีปมแค่นั้นแต่มันก็ไม่ได้ตัดสินว่าชีวิตเรามันคือล้มเหลวไปทั้งชีวิตถูกต้องไหม นะคะเวลานี้จงเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับแล้วคุณสมควรที่จะได้รับมันจริงๆคุณไม่ต้องสงสัยหรอกนะคะประมาณนี้ค่ะจบไปแล้วกับไพ่กองที่1นะคะขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการเข้ามารับชมนะเดี๋ยวเราไปต่อกันกับไพ่กองที่2นะคะ มาค่ะสำหรับกองที่2นะคะไปดูกัน พลังงานของตัวคุณก่อนนะคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะไพ่พลังงานหลักของตัวคุณค่ะตอนนี้คุณเป็นยังไงคนที่เลือกไพ่กองที่2ดูกันสิ ดูสิ มีไพ่2เหรียญ กองนี้กำลังอาจจะเกิดเป็นชาวธาตุดินก็ได้ นะคะราศีมังกรพฤษภกันหรือจะไม่ใช่ก็ได้แต่ที่สถานการณ์แน่ๆคุณอยู่ในสภาวะเดือนชนเดือน นะคะงานเงินของคุณหมุนติ้วๆนะคะ การเงินไม่ใช่ไพ่ที่ดีนักสำหรับใบนี้เพราะฉะนั้นแล้วแต่ข้อดีคือมันยังหามาหมุนได้ มันยังหามาหมุนได้ยังประคองไว้ได้มีค่าใช้จ่ายให้พะวง นะสำหรับกองนี้คุณอยู่ในสภาวะนี้นะอยู่ในสภาวะหมุนเงินเงินตึงมือใช้จ่ายไม่สะดวกจะใช้ต้องคิดไม่สามารถที่จะ อยากซื้ออยาก กินอยากทำอะไรแล้วมันได้ทุกอย่างเหมือนที่เคยมีหรืออะไรแบบนี้นะคะไปดูสถานการณ์ปัจจุบันคุณก่อน คุณเป็นยังไง สถานการณ์ปัจจุบันที่บ่งบอกตัวคุณนะ ไพ่กองที่2 The Chariot แบกไม้ ไพ่6เหรียญแล้วก็ไพ่ High Priestess พี่มีความรู้สึกอย่างแรกว่าใครก็ตามที่ลงทุนไปกับการเล่นหุ้นหรือเล่นเขาเรียกว่าไงอะค่าเงินดิจิตอล สถานการณ์การเงินคุณที่ลงทุนไปมันยังไม่ work นะคะยังไม่ได้เงินกลับคืนมาในเวลานี้นะคะแต่ในหลายท่านที่ไม่ได้เกี่ยวกับการลงทุนทางด้านนั้นพี่เห็นว่าตัวคุณเองพยายามที่จะ ทำงานหลายๆด้านรวมถึงการแบบ ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งได้ด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญคือไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหนคุณสู้อะ เพราะคุณรู้อยู่ลึกๆในใจว่ามันมีค่าใช้จ่าย มันมีอะไรที่มันพุ่งมาให้คุณตลอด คุณมีคนที่ต้องดูแล นะคะ คุณมีคนให้ต้องดูแล คุณมีคนให้ต้องคิดถึงหรือในบางท่าน เป็นอีกสถานะหนึ่งคือบางท่านอยู่ในสถานะที่มีคน support แต่ในเวลาเนี้ยคนที่ support นะคะ คนที่ support คนที่มีอำนาจที่จะ support เนี่ยก็เริ่มมีปัญหา นะคะ ถึงจะมีรายได้มีอะไรเข้ามาก็เถอะ แต่ว่ามันไม่ง่ายเหมือนเดิม มันไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย สถานการณ์ประมาณนี้นะ ถ้าใช่เราไปกันต่อได้นะคะ ไปดูหน่อยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานการเงินของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่หน่อย สำหรับกองที่2นะ 1ดาบ ไพ่ Hermit 1ดาบ Hermit มีไพ่8ถ้วย มีไพ่1ไม้ ยังอุ่นใจ <laughs> ที่ยังได้1ไม้มา Devil เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวมาดู แล้วถ้าได้ทำงานอันนี้แล้วเนี่ย การเงินจะเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อยค่ะ พอพี่เห็นนะว่ามีงานมา Temperance yeah มันต้องแบบนี้ดิ The World มี5เหรียญ มีไพ่เด็กเหรียญ โอเค มีไพ่เด็กถ้วย และไพ่ The Moon มากันก่อน หน้าไพ่อย่างแรก คือชัดเจนนะคะ ในงานในรายได้ที่คุณเคยได้ที่มันคล่องอะ ใช้คำนี้แล้วกัน ที่มันเคยจับจ่ายใช้สอยแบบคล่องมือมันจะติดขัดนะคะ แต่มันจะเป็นยังไง มันจะมีแง่ดีคือถึงแม้คนที่เคย support จะไม่อยู่ support นะคะ หันไป support คนอื่น หรือว่าอาจจะมีข้ออ้างมีเหตุผลที่เราก็ฟังขึ้นแหละว่ามันก็เดือดร้อนกันทั่วอะไรเงี้ย นะคะ มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ย มีโอกาส คุณจะลุกขึ้นมาสู้แล้วคุณจะทำได้ มันจะมีโอกาสใหม่ๆ มีงานใหม่ๆเข้ามา ใช่ มันไม่ง่าย แต่พอคุณได้ศึกษาแล้วคุณจะทำมันได้นะ ศึกษาแล้วคุณจะทำมันได้อย่างน้อยๆเนี่ย <coughs> เรียกว่าช่วย ไปช่วยแก้ไขสถานการณ์ที่ติดขัดนะคะไพ่เดวิลตรงนี้ได้ก่อนสถานการณ์ที่เป็นการ เงินที่มันมีภาระผูกพันนะคะไปช่วยแก้ไขตรงนั้นได้ก่อนดีกว่าไม่ได้เลยเพราะการเงินที่ทำเนี่ยมันก็ยังอยู่ในสภาวะการ move ซ้าย move ขวาอยู่ดีนะคะ move ซ้าย move ขวาโยกไปโยกมาอยู่ดีงานเงินที่ได้ในช่วงระยะเวลาแรกๆมันอาจจะยังไม่เยอะแต่มันดีกว่าไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไป นะค่อยเป็นค่อยไปกองนี้มีปัญหาการเงินจริงแต่เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเพราะไพ่ Temperance ขึ้นมาตรงกับไพ่แนะนำตรงนู้นเลยอะ transformation คุณใจเย็น มันอยู่ในช่วงกำลังเปลี่ยนถ่ายมันอยู่ในช่วงกำลังจะเช้ามันมืดใช่มันมืดแต่มันกำลังจะเช้าเพราะฉะนั้น อดทนหน่อย อย่างน้อยก็มีเงินเข้ามาดีกว่าไม่มีเลยเพราะส่วนใหญ่แล้ว เมื่อเราค่อยๆทำไปตัวเราเองอาจจะมีความใจร้อนว่าโหยเราอยากได้เงินก้อนมาเพราะว่ามันจังหวะมันตึงจริงๆแต่ว่า จุดเริ่มต้นน่ะมันจะมาแบบเนี้ยมันจะค่อยๆมาค่อยๆมาแต่มันจะเป็นการมาที่มั่นคงมากขึ้นตาม skill ของคุณโอเคไหม แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอก transformation นะฮะ I am joyously centered and safe as wonderful change occur around me นะคะ เชื่อเถอะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกนั่นแปลว่าจงยอมรับเดี๋ยวสักพักอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนใช่เหมือนตอนแรกที่เรายอมรับว่าชีวิตเราก่อนหน้านี้มันดีกว่านี้มัน work กว่านี้แล้วปัจจุบันมันไม่เหมือนเดิมเนาะใช่แต่ว่ามันก็จะไม่ได้อยู่อย่างนี้ไปตลอดไงเดี๋ยวมันก็เปลี่ยน มันก็เปลี่ยนเพราะหน้าไพ่ขึ้นมาบอกแล้วว่าเดี๋ยวคุณก็หาทางออกได้แล้วได้ด้วยตัวคุณเองแล้วคราวนี้มันจะเป็นการสู้ที่มันยั่งยืนมากกว่าเดิมเพราะ ในเหตุในความสัมพันธ์ดั้งเดิมบางท่านอาจจะอยู่ในโหมดที่มีคน support มีคนช่วยเหลือ นาทีนี้มันเป็นนาทีที่คุณจะได้หายใจด้วยตัวเองแหละคุณจะได้สู้ด้วยตัวเองแหละ นะคะประมาณนี้เดี๋ยวก็ดีขึ้นจริงๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆที่ตามช่องพี่แล้วก็มาดูคลิปกันเดี๋ยวเราไปต่อกันกับกองที่3ค่ะ และสำหรับกองที่3นะจ๊ะ Power โอเค ไปดูกัน ไพ่พลังงานหลักนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ตัวคุณตอนนี้เป็นยังไง คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไรขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่4ถ้วย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะราศีมีนกรกฎพิจิกหรือว่า อาจจะอยู่ในช่วงที่มีความรู้สึกว่าไม่พึงพอใจในสิ่งที่เราได้รับในเวลานี้มันยังไม่ใช่มันได้แต่มันยังไม่ใช่ เราจะรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งรู้สึก มันไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ตอนนี้ มันดูแบบ มันดูไม่ถูกใจ บางคนอยู่ในช่วงอะไรก็ไม่ถูกใจไปซะหมด ใจเย็นๆ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมาจากอารมณ์ มันไม่ได้มาจากเหตุผลนะ เนาะ เอาไปดูกัน ขอไพ่ให้เรื่องราวสถานการณ์ตัวคุณหน่อยค่ะ ตอนนี้นะ ชาวกองที่3ถ้าเรื่องราวพลังงานตรงตามนี้ก็ไปต่อกันได้เนาะ มีไพ่6เหรียญนะคะ มีไพ่6เหรียญ มีไพ่8ไม้ มีไพ่ Justice และมีไพ่5เหรียญ พี่มีความรู้สึกว่าบางท่านลงทุนไปแล้วขาดทุน ลงทุนแล้วขาดทุน มันยังไม่ได้เงิน ยังไม่ได้ตอบรับ ยังไม่ได้อะไรคืนมา หรือบางท่านเนี่ย รายได้รายจ่ายในเวลานี้ที่หาเข้ามาได้มันหมดไปกับสิ่งที่ต้องไปปลดระวางตัวเองให้พ้นจากปัญหาที่มีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ที่มันเกี่ยวกับการบังคับคดี หนี้บ้านเอ่ย หนี้รถเอ่ย ไฟแนนซ์เอ่ย บัตรเครดิตเอ่ย อะไรในเวลาเนี้ยนะคะ คุณอาจจะเป็นอย่างนั้นได้ หรือในเวลานี้ตัวคุณเองได้มีโอกาสไปยื่นคำร้อง ขอผ่อนผัน ขอความช่วยเหลือ ขอโอกาส เพราะว่าสถานการณ์การเงินน่ะ มันไม่ได้จริงๆ มันไม่ได้จริงๆ ที่ผ่านมาคุณอาจจะยังไม่เคยเข้ามาตรการ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว มันต้องเข้าแล้ว อะไรประมาณนี้ แล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองแล้วแหละ มันต้องใช้สิ่งนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูซิ ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้ก็ไปต่อกันได้นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ สถานการณ์หน่อย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องของการงานการเงินนะ กองที่3 ขอดูหน่อยสิ ไนท์ไม้ ไนท์ถือไม้ Wheel of Fortune ไนท์ไม้ Wheel of Fortune The Lovers ไพ่ดีอะ Strength 9ถ้วย และมีไพ่5เหรียญ อ่ะ มาดูกัน แล้ว ถ้าตัวคุณได้ทำงานนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไร การเงินคุณจะเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อย เป็นคลิปที่ทำมาสั้นๆ แต่เข้าใจนะ จะได้นำไม่ต้องฟังมาก ฟังไปแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ สามไม้ Death Temperance พี่มองว่ามันจะเป็นช่วงสั้น โอเค สิ่งที่เห็นนะมันมีงานมีเงินพุ่งเข้ามาจริง พุ่งเข้ามาจริง แต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ถูกจริตกับคุณหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนมีความสามารถนะ อย่าดูถูกความสามารถตัวเอง การไม่เลือกงานไม่ยากจนเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นในเวลานี้เดี๋ยวมันจะมีงาน มีคนนำงานมาให้ นำอะไรเสนอมาให้ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะ เขาเรียกว่าไง คุณสามารถทำควบคู่ได้อะ หลายๆงาน 2 งาน 3 งานไปด้วยกันนะ ทำเถอะ นะคะ เพราะว่า คุณเอาอยู่เนี่ย คุณเชื่อศักยภาพตัวเองหน่อย คุณสามารถทำได้นะคะ สิ่งที่ ให้ ระมัดระวัง จากหน้าไพ่นี้นะ มันคือสภาวะงานที่เป็นลักษณะที่คุณจะต้องมานั่งสต็อกของไว้ อันนี้คือขอเตือน สำหรับคนที่จะต้องขายของออนไลน์แล้วเป็นในการสต็อกของ เงินมันจะไปจมอยู่ตรงนั้นนาน เงินมันจะไปจมอยู่ตรงนั้นนาน แล้ว สุดท้ายมันจะกว่ามันจะได้ทุนคืนมาอะไรมาเนี่ย มันยาก เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ให้เลี่ยงงานแนวนี้ไปก่อน งานที่ต้องสต็อกของ ถามว่าขายของออนไลน์ขายได้ไหมขายได้ แต่ เราต้องดูสายป่านเราอะว่ามันยาวขนาดไหน เพราะจากหน้าไพ่ถ้าสายป่านไม่ยาวเนี่ย มันมีแนวโน้มที่ มันจะต้องหาวิธีในการปล่อยของออกไป แล้วสุดท้ายมันก็จะได้แค่ล็อตที่ซื้อมา แล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ในเคสแรก ในเคสที่2ที่ขึ้นมาบอก ในเรื่องของการทำงาน คุณสามารถทำงานได้แบบ2จ็อบ 3จ็อบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทำเถอะ มันมีรายได้ มันมีเงินเข้ามา แต่ มันจะเป็นในลักษณะที่ ให้ระมัดระวังการที่เราจะใช้ความพึงพอใจของตัวเองเป็นตัวคัดเลือกและตัดสิน ถ้าเรามีทางเลือกเข้ามามาก แล้วมันสามารถตัดได้ อะไรเงี้ย อ่ะ ได้ สิ่งการตัดสินใจอยู่ที่คุณ แต่ถ้าสมมุติว่า เล็งแลแล้วมันไม่ชอบ มันไม่ถนัด จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่มีทางเลือกอ่ะ เก็บไว้ก่อนเนาะ เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วได้อะไรที่มันเหมาะสม ได้อะไรที่มันทำแล้วเรามีความรู้สึกแบบ ได้แรงบันดาลใจ ได้ inspire หรือพึงพอใจกับมัน แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ตอนนี้อาจจะต้องทำอะไรที่เราไม่ได้ happy ไปซะทุกอย่างไปก่อน เนาะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ใจเย็นๆหน่อย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองอะ เนาะ ทุกคนมันจะต้องผ่านการที่แบบไปจับงานที่ไม่ชอบ งานที่ไม่ถนัดหรืออะไรอยู่แล้ว แต่บางครั้งคุณอาจจะได้ไปค้นพบว่า ไอ้งานที่ไม่ถนัดนั้นน่ะอาจจะเป็นงานที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดอาจจะเป็นงานที่สุดท้ายเราแฮปปี้กับมันมากที่สุดก็ได้นะ ประมาณนี้ค่ะ ไพ่ power นะคะ I'm radiant glorious powerful being นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่า เหมือนแบบสถานการณ์ในชีวิตคุณตอนนี้ ที่คุณเจออยู่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจงเชื่อในตัวเองนะ จงเชื่อในตัวเองจงเชื่อในศักยภาพจงเชื่อในตัวเองว่าทำได้ใช่ที่ผ่านมามันทำไม่ได้ก็มันเป็นเราเมื่อวันก่อนเมื่อ10ปีก่อนเมื่อ5ปีก่อนใช่ประสบการณ์เรามันยังไม่มีมันอาจจะยังไม่ได้ในเวลานั้นแต่ในเวลานี้คุณโตแล้วนะคุณผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคุณเป็นคุณที่เป็นในปัจจุบันแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองแล้วลุยเถอะแล้วทำเถอะแล้วมันก็จะได้ในสิ่งที่มันสมควรที่จะได้ นะคะ เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าตอนนี้กำลังเจอกับอะไรอยู่นะคะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอกขอให้ ลองเก็บไปปรับปรุงไปใช้กันดูหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างสำหรับท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปที่ดูก่อนใครสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ